ไม่ได้เอากล้องมาก็จริงแต่ผมก็ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
เอ้ยไม่ไม่มีอะไรดูเลย เออเดี๋ยวนี่ช่องใครเนี่ย
แล้วพวกคุณสองคนเป็นใครกันเนี่ย อ๋อรู้แล้วพี่กระชาครับพี่รู้จัก
ช่างแม่ง
พี่พี่พี่รู้จักเพลงนี้ไหมครับ
ไอ้ชิบหาย
พี่กระชาคะพี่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 ผมรู้ว่า
เชี่ยไม่มีเกมอะไรเล่นเลยไอ้ชิบหายกูอยากไม่ง่ายเมื่อไหร่จะมีอะไรเล่นวะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีอะไรทำอยู่บ้านนะเบื่อเมื่อไหร่ประยุทธ์เมื่อไหร่ ปะ จะออกว่าไอ้เจี๊ยเอ้ย เฮียเมื่อไหร่โควิดจะหายด้วยเนี่ยเฮียเอ้ยไม่เฮีย รับละไอ้ป้า มันมัน ทำไมซื้อเรือ เรือดำละลาวาได้จะซื้อมาหาพ่อ